หาสินสอดเนาะพี่เวียเนาะ
โอ้โหไม่ต้องเร่งครับ ผมหามาตั้งแต่เข้าวงการแล้ว ผมสะสมมาก็คือเป็นเป็นเงินเก็บของตัวเองก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนพูดว่าใกล้แต่งหรืออะไรนะครับ ก็คือก็คือยังยังไม่ได้แบบวางแผนว่าชัดเจนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็แค่แบบ เออ ก็เมื่อไหร่
คะ
เขินแทนไปไม่ถูก เขาไม่ได้ขอเรา
อยากจะให้มันพร้อมจริงๆทั้งสองฝ่ายเพราะคือถ้าเราเหมือนเราทิ้งทุกอย่างไปเลย มันก็ มันก็เสียดายอะไม่ไม่รู้